ว้าวแรดวิกสวยมากครับ วันนี้เราจะไปดูบ้านให้น้องชาย น้องชายไปไทยนะคะ อันนี้ก็คือบ้านอยู่บนภูเขาเมืองนี้สวยมาก เป็นเมืองเกิดของน้องจัสมินและจูลีนค่ะ ก่อนจะไปนะตอนนี้เด็กๆหิวเราก็แวะซิบิลล่านะคะ มากินเติมพลัง อยากกินอะไรเลือกเลย
ค่ะ
<laughs> แล้วก็มาที่ซิบิลล่าเขามีพลาสติกเด็กน้อยด้วยมีของเล่นให้เด็กด้วย
Jag går och hämtar.
โอเคเดี๋ยวป้าไปเอาอาหาร ว้าวพันด้าเดินได้ <laughs> ได้เหมือนกันเลย ดีจังเลยมีให้เด็กด้วย เหมือนกันเลย
มิวมิว
ขนาดรออาหาร
ฮ่าฮ่า
<laughs>
กูอีเวกเกน
อ๋อ มาแล้วครับ คนเสิร์ฟอาหาร
ว้า
Ja, akta mig.
อันนี้ของเด็กๆค่ะ ว้าวสตู
ว้าว
อืมกินอย่างอร่อย <laughs> อร่อยไหมจ๊ะแซ่บปะ
อร่อย
โอ้ยเก่งจังเลยฟลอตาไทยอร่อย อร่อยไหมคะพี่
อะไรค่ะ
น้องจูเลคานฟลอตาอร่อย <laughs> ดูแม่ อร่อยไหมป๊าป๊า
Halloj.
อร่อย โอ้ป๊าป๊าดูที่คานฟลอตาไทย ดูคุณแม่ โอ้ยสตูใหญ่มากค่ะ มากินกันค่ะ
คุณข้างเอิมละแข่ง
ว้าว อืม
มาม่า
หืม
โดย
อ๋อ กินเลยลูก อร่อยมาก
Oj, akta så inte hon tappar.
อืมใหญ่มากเลย
Stoppa korven där också om du vill.
อื
Ketchup.
ม
Mm.
<laughs> อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
เดี๋ยวอร่อย <laughs> อ่ะกินเยอะๆ เหมือนกันเลยอืมไม่เคยเห็น
อืม
น่ารักอ่ะฟิน
มาม่า
รถอะไรไม่รู้ น่ารักจัง บ้านนี้เวลาคนจะเดินข้ามถนนเดินเดินแบบสง่าผ่าเผยได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวรถ
ป๊าป๊า
รถจะกลัวคน ตอนเด็กๆจัสมินมาเล่นน้ำตรงนี้แหละทะเลสาบ
Sen har vi gått på den där långa bryggan där också.
กับป๊า ป๊ามาม่า อ๋อจูเลียนยังตัวเล็กๆอยู่เล่นยังไม่ได้ เมืองเกิดของน้อง เมืองนี้ก็คือสัญลักษณ์บ้านบนภูเขานะคะ
ฮัลโหล
ที่บนภูเขานี้แบบแพงมาก <laughs> เพราะว่าเอาวิวนะคะ สวยมากค่ะ อันนี้ก็คือท่าเรือ หิมะไปหมดแล้วมีแต่ความสวยงาม
คุณทุกคนภาษาครับ
โอ้ บริษัททำขนมปังที่ดอลลาน่า โอ้ ฟิน ดอกไม้เหลือง เมื่อหิมะไปแล้วก็ทำการปลูกพืชได้ อันนี้ก็คือแปลงปลูกมันฝรั่งค่ะ พี่จะมีนมาบ้านน้าเอกมาให้อาหารปลาแล้วก็ <laughs> อุ้ยสวยมาก มาให้อาหารปลาแล้วก็รดน้ำต้นไม้ สวยไหมลูก สวย เออ วันนี้มาบ้านน้าเอกค่ะน้าเอกไปประเทศไทย มาให้อาหารน้องปลา กับรดน้ำต้นไม้ อุ้ยงามแห้งดอกไม้ อู้สีขาวๆ สีชมพู นี่ล่ะ ฤดูนี้เป็นฤดูที่ โอ้ยหอม ไม่อยากให้ผ่านไปเร็วเลยฤดูนี้ฤดูนี้ สวยงามแห้ง ปะเข้าไปข้างในกัน ไปให้อาหารปลา มารดน้ำต้นไม้ให้น้อง อันนี้คือต้นไม้ในบ้านสวยงามอลังการ เยอะมาก คันฮิตตะอัน ต้นไม้เยอะมากนะคะ ห้ามลืมนะ ต้องรดให้หมด
Wow!
สวยงามอลังการ
Lego!
หู
Lego!
แลกกาแลกกูดอุ้ย
Oh,
อุ้ยสตู
wow!
ตัวใหญ่มากน้าเอกมาน้าเอกจะไม่เห็นเพราะว่าแม่จะเอาไปกิน
Mm.
เอกเข้ามา kan inte se den här mamma vill ta och laga mat.
Nej!
Skoja ล้อเล่นล้อเล่น กุ้งแม่น้ำใหญ่มากนะคะ
Den där.
Fisk
Den där.
Men sen har de bara så.
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลาเป็นคนให้อาหาร เราก็ดู อุ้ยดูดูดูเราเข้ามา äta mat ปลามากินอาหารนะคะทุกคน โอ้โห มารุมกิน <laughs> หิวหิวหิว มากินอาหารค่ะน้องหิว โอ้โห น้องกุ้งก็มากินอาหารด้วย ดูเขาคีบอาหารไปกินทุกคน ว้าว
Taco.
แลกุ้อ๋อ กุ้ง
Wow.
Där är en stor val där bakom.
ว้าว
Taco.
Fast jag
<laughs> อ๋อ
ser den rör sig.
ว้าว
Fish.
Fisk อ๋อ ja ja
Vad är det för något?
En mal där bakom.
ว้าว เต็มเลยใช่ไหมจูลิน
Och det också.
แลกุ้ อ๋อ
Men det finns snigel.
อ๋อแลกุ้จริงๆด้วย มีกุ้ง มีหอย มีปลา ดูดูดูเขาจะกิน
Där.
อาหารจัดมินดู
Ja, där fiskar.
ดูเขากินอาหาร ว้าว ดูดูดู <laughs> อาหารใส่ปากดู ว้า
Kike.
อ๋ออันนี้ก็คือกุ้งกินอาหาร
Pappa, hon äter mat.
อ๋อน้าเอกมาจะเหลือไหมเนี่ย ให้แม่เอาไปทำอาหารได้ไหมคะ <laughs> เขาตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยแม่เอาตัวนี้ไปทำอาหารนะคะน้าเอกมาไม่เจอกุ้งตัวนี้แน่เลยแม่ว่า
No.
จัสมินห่วงกุ้งน้าเอกนะคะแม่ล้อเล่นว่าจะเอาไปทำอาหาร
Come here.
ทั้งปลาทั้งกุ้งมากิน
Morbror hade i någon tunna där såg jag.
น้องมากิน กินอาหาร
Do
กุ้งสีส้ม
Gå.
มารุมกินอาหาร
Gå. กินบ่ได้
แม่ไม่ได้ว่าเอาไปกิน แม่ว่ากุ้งมากินอาหารค่ะลูก <laughs> มีคนห่วงแล้วหนึ่ง กลัวแม่เอาไปทำอาหารแม่ล้อเล่นค่ะลูก <laughs> จัสมินมาติน้าเอกมาต้องไม่เจอแน่เลยแม่จะไปทำอาหารได้ไหมคะ
บ่
คือว่าบอ <laughs> โยมันแสบได้กินแล้วแม่บอ
บ่
มีคนห่วงกุ้งน้าเอกแล้วหนึ่ง มาแล้วไม่เจอแน่เลยแม่จะไปทำอาหาร
บ่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย บุยบุย Kan du göra Jasmin? เอ้ย เจ็บ คนละหมัดอย่างนี้เลย บละเอ็นกองเซนโกแหก เจ็บมือชกครั้งเดียวเดินหนีเลย ต้นกลอนนะคะ ต้นคริสต์มาสต้นกลอน สวยงามยอนอ่อนๆเนี่ยไปเฮ็ดอาหารได้เลย กินได้กินได้ อันนี้งามอลังการ
Som en gran.
อ๋อ
Nedklippt gran.
คานแอดอ๋ออู้สวยงาม มันเป็นอันคือจังอัน เดี๋ยวจะชิมดู อืม มันเหมือนใบมะขามอ่อนอะไรอย่างนี้ <laughs> Så du måste försiktig. อ๋อ
Ja, men jag tar, kom. Ja, hårdare.
เบาแรงๆ อ๋อยังไงก็ได้ โอ้ วันนี้นำเสนอพืชกินได้นะคะ ฟั่นสิงโต ดอกฟั่นสิงโต ต้นต้นฟั่นสิงโต ดอกฟั่นสิงโต สามารถกินได้นะคะ จะเอาไปต้มไปแกงไปเฮ็ดชาก็ได้แล้วแต่แต่ละคน นี่แหละธรรมชาติสวีเดน ฤดูนี้มันแบบว่าสวยงามมากนะคะทุกคน โอ้ ดอกอันแอปเปิลบ้านน้าเอกเป็นดอกต้นแอปเปิล โอ้โห ต้นเล็กๆก็มีดอก อันนี้ก็ต้นแอปเปิลนะคะทุกคน และต้นนั้นเป็นต้นแพลอน
Mamma.
อ๋อ
White with yellow inside.
ลุกขึ้นจูลินกอทิดปะปะแล้ว คุณไอ้ไพเซ่เด็กหน่อย ไปซื้อของต่อ
Jag plockar blommor.
ว้าว ฟีน <laughs> วิวหลังบ้านสวยงามเขียวชอุ่มติดแม่น้ำเลยค่ะ เราจะกลับบ้านแล้วลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย โอ้ แดดดีมาก บ๊ายบาย หลังจากที่ไปดูบ้านน้องชายเสร็จแล้วก็มาซื้อของช้อปปิ้งต่อ ขณะนี้เวลาสามทุ่ม <laughs> สามทุ่มยังสว่างอยู่เด็กๆมาซื้อของจนเขาปิดห้าง แดดยังสว่างอยู่เลยนะคะ กลับบ้านเราค่ะ เจลินกรอด เจลินกรอด กลับบ้าน
Jasse, hoppa in i bilen.
<laughs>